Job Cast งานสำคัญที่คนไม่ทันสังเกต
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā vichittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne. ปราชญ์ชาวบ้าน ผมนายสมจิต ชูเฮืองแก้ว เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ หมอสูตรก็คือสืบทอดตำนานมาจากปู่และย่าตาและยาย แต่ผมจะสายาสังกะสี มีนิทานมาแต่โบราณโบราณ ไม่รู้ว่าปู่และย่าทำอะไรก็ไม่รู้ ก็ทำมาจนปัจจุบันนี้แหละครับ สู่ขวัญต่างๆ สิ่งสำคัญคือการแตกต่างกันก็มีการทำพิธีแต่งงาน คือทำให้คู่บ่าวสาวหรือผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อถือในพิธีในคำมั่นในพิธีการสู่ขวัญ จะแต่งงานก็ดี หรือจะทำให้อะไรก็ดีที่มีการเชื่อมั่นในประเพณี
ค่ะ แล้วก็แต่ละงานนี่แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันอย่างไร คือถ้าการแต่งแก้บูชาโชค ก็จะเป็นการเสียสะเดาะเคราะห์ จากปีเดือนต่างๆ ที่เกิดจาก จะเกิดจากอะไรก็ตาม เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีการมีสัตว์เลื้อยคลานขึ้นบ้าน อย่างนี้ก็ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ จะแตกต่างกับพิธีสู่ขวัญแต่งงาน สู่ขวัญแต่งงานนี้มันเป็นประเพณีของปู่และย่า มันจะแตกต่างกันคนละอย่างครับ อ๋อ ก็มีหนึ่ง เขาเรียกหยังล่ะ ขันสู่ขวัญเนี่ย เขาเอิ้นหยังก่อน
บายศรี
เออ บายศรี เออ ก็มีคูนยอ กล้วยอ้อยสอยปี มีไข่ มีข้าวต้ม ปั้นข้าว ดอกไม้ผึ้งเทียน สิ่งดีๆ งามๆ ใส่ไว้ในอันบายศรีนั่นล่ะ นั่นล่ะพิธีสู่ขวัญแต่งงาน โอ้ ก็คือต้องจัดเตรียมสถานที่ ปูสาดปูเสื่อ ปูเสื่อให้หมอสูตรหมอขวัญเพิ่นได้นั่ง แล้วก็มีน้ำอบน้ำหอม มีขันห้า ดอกไม้ผึ้งเทียน จัดใส่ไว้ ก็มีอยู่ คือข้อห้ามนี่ห้ามบ่ให้เอาเดือนคีก คือเดือนอ้าย เดือน 3 แล้วก็เดือน 5 เดือน 7 เดือนคีกนี่คือบ่ให้เอา
ค่ะ
นะครับ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีต่อมงคล คือมันเป็นอัปมงคล ข้อห้าม แต่เดือนคีกนี่ห้ามเลย ถ้าเฮ็ดไปแล้วมันสิบ่มั่นคงบ่ยั่งยืน คู่บ่าวสาวหรือว่าเฒ่าแก่จั่งซี้ก็เพิ่นบ่ให้เฮ็ด คู่บ่าวสาวก็สิพลัดพรากจากกันไป มันมีมาหลายหลายขั้นตอนแล้ว เห็นแล้ว ตายจากกัน ปากันจั่งซี้ เพิ่นเลยต้องให้เอา หนึ่ง เดือนยี่ เดือนสี่ เดือนหก คือเดือนคู่ พิธีมงคล นี่แหละ มันแตกต่างกันนะครับ บ่อยากให้เฮ็ดเดือนคีกนี่บ่ให้เฮ็ด เกี่ยวกับประเพณีมงคล บัดนี้คันงานขึ้นบ้านใหม่ไชยาเต็งซี้ก็เลือกฤกษ์งามยามดี เอามื้อใดดี ก็ไปหาหมอสูตรหมอขวัญ หาปราชญ์ หามื้อหาวันให้ หาครูบาอาจารย์ หาหลวงพ่อ หาเจ้าคุณ เพิ่นเก่งทางด้านไสยศาสตร์ วัฒนธรรม ก็ไปหา ลูกหลานเฮาก็พากันไปเฮ็ดไปทำ ก็ได้มื้อสันวันดีแล้วก็มาทำพิธี ก็บ่ค่อยผิดพลาดปานใดเด้ เฮ็ดมาก็เลย เพราะว่าเอาตามตำราปู่และย่า พ่อและแม่ ปู่และยายที่เพิ่นเฮ็ดมา พากันเฮ็ดมาแต่ก่อน มันก็อยู่เย็นเป็นสุข ลูกหลานสืบทอดมาทุกมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวนี้ตานี่ก็อายุก็ได้แล้ว สิเข้า 80 แล้ว เฮ็ดงานปราชญ์ชาวบ้านนี่มา หนึ่ง ก่อนที่ออกจากบ้านก็ต้องมี หนึ่ง สายสิญจน์ สอง สิห่มขาว ห่มขาวก็ได้ หรือจะใส่ชุดเครื่องท่อนจั่งซี้ก็ได้นะครับ คันพราหมณ์นี่หรือศูทรนี่ ตามที่จริงแล้วก็ใส่ชุดขาวล่ะ แต่ว่าผมเองก็ใส่เครื่องท่อนเนี่ย โดยปกติแล้วใส่เครื่องท่อนซี้ล่ะ กางเกงดำเสื้อขาว แล้วก็เบี่ยง เสลี่ยงผ้า ก่อนที่ไปก็ตรวจเบิ่งให้เรียบร้อย ไปฮอดหม่องพิธีการแล้วบ่ให้ขาดตกบกพร่อง ก็บ่ค่อยแตกต่างปานใดดอกครับ ก็คือว่าสืบทอดมาจากปู่และย่าพู้นล่ะ สืบทอดมาเรื่อยๆ ก็อาจสิผิดแตกต่างกันแหน่ ก็เป็นบางสิ่งบางอย่าง แต่ก่อนนี่ก็ปราชญ์พ่อสมจิตนี่ก็บ่ค่อยรู้เพิ่นปานใด ก็เลยเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ จากพ่อและแม่ผู้เพิ่นล้มหายตายจากไปแล้ว ก็เรียนมาได้ส่ำนี้ ก็เลยสืบทอดเอาส่ำนี้ ก็มีผู้บอกอยู่แล้วว่า คือบ่นุ่งขาวห่มขาวให้มันเป็นพราหมณ์ ก็แล้วแต่บางพื้นที่ ถ้าพิธีการที่ก็บางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็ใส่ชุดขาวเบิด ก็คือพราหมณ์คือหมอสูตร คิดว่าสิมีไปอีกอยู่ ประมาณจัก 40-50 ปีอยู่ พิธีนี่ เพราะว่ามันเป็นพิธีที่มั่นใจมั่นคง การสู่ขวัญ การผูกข้อผูกฝ้ายข้อมือนี่ มันเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ขวัญกัน โอ้ อันนี้มันสำคัญคักอยู่แล้วเนาะ กับคนไทยศาสนาพุทธเนาะ มันบ่ได้เกี่ยวกับศาสนาอื่นเนี่ย การสู่ขวัญ การทำพิธีจั่งซี้ สู่ขวัญจั่งซี้ การแต่งแก้ การสะเดาะเคราะห์อิหยังต่างๆ ที่เกิดโพยภัยอันตรายต่างๆ เข้าบ้านเข้าเฮือนมา ก็เอาปราชญ์เอาหมอสูตรหมอขวัญไปแต่ง ไปสะเดาะเคราะห์เดาะโชคให้ เพื่ออยู่ความอยู่เย็นเป็นสุขของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละเฮือนที่เกิด
หนูอยากให้พ่อลองแบบท่อง ไอ้ท่องพิธีอะค่ะ
เสียง ปริตวานะ เมตตัง สะเมตา ภะทันตา วิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สาธุ สักเก กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร ยัมทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร ยัมทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร ยัมทันตา สาธุ สาธุ เทพดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายที่มารักษาอยู่ในสถานที่นี้ มื้อนี้ขออัญเชิญเทพดาเจ้าทุกตนทุกองค์เป็นต้นว่า รุกขเทวดา ภูมิเทวดา อากาศเทวดา นางน้ำน้อย แม่น้ำธรณี ผู้กำนำมันกินกำกินอยู่ ขอจงมาอุ้มชูในพิธีการในกาละครั้งนี้ทุกตนทุกองค์ ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี พิธีการนี้ขอให้ในเรื่องของความบาดปรารถนาทุกสิ่งอย่างทุกประการ เทวดาเจ้าทุกตนทุกองค์เป็นต้นว่าที่อัญเชิญมาจากสี่ทิศก็ดี แปดทิศก็ดี ขอจงมาปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครอง ในพิธีการทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้มันคือบทอะไรคะ แบบใช้ในงานไหน
เอาหยังก่อน
ที่พ่อท่องเมื่อกี้ค่ะ มันคือบทอะไรเหรอคะ
อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพดาเจ้าและเทวามาเป็นสักขีพยานในการกระทำพิธีต่างๆ มันก็มีไหว้พระรับศีล มีอาราธนาเทวดามาเป็นสักขีพยาน
ก็คือใช้ทุกงานเลยใช่ไหมคะ บทนี้ หรือว่าใช้งานอะไร
ก็บ่แม่นทุกงานดอก แต่งานมงคลงานพิธีที่ก็เฮ็ดว่า
ก็คือใช้กับงานมงคล
แต่คันงานแต่งแจ้งงานหยัง สะเดาะของที่ก็บ่ว่า บ่นั่นเพิ่นดอก โอ้ อยากให้ทุกก้ำทุกฝ่ายล่ะ ฝ่ายใดก็ตาม ฝ่ายวัฒนธรรมหรือฝ่ายหยังก็ตาม อยากให้ยืนยงไว้ชั่วกาลนานอยู่ดอก 40 ปี 50 ปีก็แล้วแต่ละ ให้ยืนคู่ไว้กับลูกกับหลานไป หาเทื่อหมดยุคนี้ก็ให้มียุคหน้า ยุคต่อๆ ไป สืบทอดกันไปเรื่อยๆ ให้คนกำลังใจลูกหลาน และปู่ย่าตายายพ่อแม่ ผู้เพิ่นอยู่เบิ่งลูกเบิ่งหลาน อยากให้เฮ็ดให้ทำไว้ครับ การที่ทำให้อาจารย์ภูมิใจที่สุดในการกระทำของปราชญ์ชาวบ้านปัจจุบันนี้ ก็คือการทำไปแล้ว มันมีความเชื่อมั่น มีความสุข มันมีคาถากล่าวกันมาแต่เนิ่นแต่นาน คาถาที่ทำให้ลูกๆ หลานๆ วัยรุ่นรุ่นใหม่นี่ อยากให้สืบทอดวัฒนธรรมปราชญ์ไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานต่อๆ ไป จนว่าหมดอายุขัย จนว่าสิบ่มีความเชื่อถือพู้นล่ะ แนวนี้ แต่ละความภูมิใจของอาจารย์ที่เพิ่นถามมาว่ามีสิ่งใดแน่ มีความภูมิใจในการกระทำนี่ ก็เลยสิเล่าให้ฟังเนาะ ทำไปแล้ว มันมีความเชื่อมั่น แล้วก็มีคาถากล่าวทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เฮ็ดสิทำพิธีต่างๆ นี่ ต้องกล่าวคาถาอาราธนาเทวดาศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ มาเป็นสักขีพยานในการกระทำ แล้วก็อยากให้ลูกให้หลานได้สืบต่อวัฒนธรรมนี้ไปชั่วกาลนาน จนว่ามันสิหมดไป เว้าง่ายๆ อยากให้ลูกให้หลานเฮานี่สืบทอดต่อกันไป ตามที่ได้มาสัมภาษณ์จั่งซี้ล่ะครับ คาถา โอ้ยเนาะ อันนี้ก็บ่อยากลงในคลิปนี่ดอก อันคาถาจั่งซี้ก็ควรสิไปศึกษาอยู่ในอิหยัง ประเพณีโบราณ มีอยู่ ตาก็บ่เก่งคักปานใดดอก ก็ค่อยศึกษาไป เบิ่งไป เฮ็ดไปจั่งซี้แหละ มูลมัง มูลมันอีสาน การซื้อมา มาสูตรมาเรียนมาเบิ่งเอา แล้วก็สำคัญก็เอาจากครูบาอาจารย์เพิ่น ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน คันมันแตกต่างกันแหน่ก็สิแตกต่างกันไป พิธีการก็อยากกล่าวไปจั่งใดจั่งซี้ สมมุติว่าบายศรีพระ บายศรีนาคจั่งซี้ อยากกล่าวชื่อนาค อยากกล่าวชื่อพระก็ว่าไป มันแตกต่างกันไปแหน่อยู่ดอก กับการกระทำ มันก็ส่ำนี้เท่านั้นแหล้ว
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อหมอสูตรมากๆ เลยนะคะ
สาธุ ให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อ ลูกๆ หลานๆ ให้สมความปรารถนาทุกประการ เฮ็ดแนวใดก็ให้ลุล่วงไปด้วยดี ได้สมความปรารถนา เทวดาเจ้าเหล่าเทวาที่อัญเชิญมาก็ซอยๆ ค้ำชู เอา ทุกการทุกงาน ทุกฝ่าย อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จากการที่ได้พูดคุยกันมาจะเห็นได้ว่าอาชีพนี้แม้อาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนอาชีพอื่น แต่ก็เป็นอาชีพที่มีคุณค่า มีความสำคัญมาก ทั้งในด้านพิธีกรรมและความเชื่อ หวังว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้จะทำให้ทุกคนมองเห็นมุมมองใหม่ๆ และตระหนักถึงความสำคัญของการสืบสานวัฒนธรรมค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ มาค่ะ มันใกล้เกินอ่ะ อย่าอยู่ใกล้เราขนาดนั้น